อ่ะเดี๋ยวน้องผมเล่ามานะคือน้องผมบอกว่าอ่ะผมขอไปเปลี่ยนชุดได้ไหมที่ไม่มีโลโก้ SMD อ่ะ แล้วคุณบอกว่าทำชุดไหนต้องกราบชุดนั้น นี่มันคืออะไรครับแล้วคุณพร้อมแบบพร้อมโดนกระทืบไหมครับ
ไม้5-4คนอยากตีหัวคนไหม
นั่นนะครับทีหลังจะได้ไม่ต้องมาทำคนอื่นอีก เพราะผมไม่เว้นเพศชายเพศหญิงไงเท่าเทียมกันหมด
ร้อยโลอยู่แล้วเพื่อน
ใช่หรอกู400 โลอ่ะ
พี่กึ่ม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 คุยเลยพี่กึ่มพี่กึ่มคุยเลย
คุยน่าจะได้จะละ
อ่ะ
คุยเลย
พี่ถามก่อนเราจะไปเวไหน
ไปกระทืบไปกระทืบไปเรียกตังค์
ทำผู้หญิงไม่ลงทำผู้หญิงไม่ลง
ฮะอะไรนะ
กระทืบแล้วก็แทง
ฟอนหิวเท่าไหร่นะฟอนไม่ค่อยจะหิวเท่าไหร่นะ
ผมไม่ผมขาดไป
ครับหรือจะเวไหนจะได้
เนี่ยขอเสียงหลังเนี่ย
เรียกของเลยพี่เกิมเรียกของ
พี่รอซีสวัสดีพี่
ถ้าไม่เรียกของ
ได้
ตีไปไม่คุ้มหรอก
ฮะ
ผู้หญิงก็ไม่คนดู
อ้าววิลีซอโดนนักแข่งขู่ละ
กูนอกระบบสัก3 เม็ดไหมครับ
กูนอกระบบครับ
พี่ซ้อไป
ไม่เบเหรอรอเติมกระชาก่อนดิเดี๋ยวให้ รอกระชาก่อน
คุณแจ็คเจ้าอะไรกันแน่วะเนี่ย
ผมยืมรถก่อนนะโลขึ้น
คุยดีคุยดีคุยดีอยากฟังอ่ะคุยเมื่อไหร่อ่ะ
รอมา
ดิซอวันนี้ที่นู่นเป็นไงมั่ง
ที่นู่นเหรอไปที่นู่นได้สกอร์อยู่ครับที่นี่
อะไรนิ่มๆนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นิโม่
ต้องรอได้สกอร์อยู่แต่ต้องรอดูหลังเรีย
หลังนี้
ใช่
กินข้าวก่อนเลยแหละก่อนที่จะไม่ได้กิน
ไม้ออกไม้ออก
รอตีเสียไม่ได้อยู่ที่นี่อยู่
ว้า
คุณครบยังวะ
แต่ละคนเข้าเมืองไม่เข้าเมืองกันเลย
ของให้ยืมไหมล่ะพี่ได้ฟอง
คุณผู้หญิงครับมาหรือยังครับ
นี่ใครอ่ะพี่เฉินเหรอ
ไอ้อันนี้รอด
ไม่
มีใครกล่องตีวุฒิป่ะขายต่อ
เริ่มไม่เท้า
ที่ชุบพี่มี5 อันที่ชุบพี่มี5 อัน
พี่กายพี่เจพี่
ผมล่ามเองไม่ผมไม่มีอะไรเลยเนี่ย
มาพี่มาที่ชุบดีกว่ามา
แป๊บนึงนะผมไปกล่องตี 5นะ
โอ้พี่ฟอสไปหาเก็บรถพี่เนี่ย
พี่กายชอบด้วยดิผู้หญิงอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่กายชอบด้วย
น้องอะไร
แบบอะไรนะไอพี่เจฟแบบชื่ออะไรนะปัญญาปะ
ไม่น้องไม่
อะไร
ที่มันไปด่าปอนอ่ะ
กูกับไอปอนอ่ะ ไม่รู้แก๊ง
ไอ้หลุยมันติดบุหรี่อะไรขนาดนั้นเดี๋ยวก็เป็นมะเร็งหรอก
คุยหรือยังอ่ะ
เอ้ยเป็นไรฟอส ไม่ผมไม่คุยครับผมนั่งชิวๆครับยืนแบบกอดอก คุยกันเลยครับ
แล้วงานนี้ใครคุยเนี่ย
อะไรนะ
พี่กึมล่ำดิ
เริ่มเลยก็ได้พี่กึมมันเสียเวลา
ใช่
หลุยเอาเลยหลุยต้องนำแล้ว
ตอนนี้ผมเริ่มเมื่อยเท้าแล้วเนี่ย
เวลา
เหนื่อยอ่ะ
หรือเสียเวลา
ไม่เรา
นานแล้ว
เราผู้หญิงครับพร้อมเลยเนี่ย
เออไป
เขาไม่เห็นมันเดินมาคุยเลย
พร้อมแล้วพี่มันเสียเวลาเรามีซ้อมด้วย
อ๋อโหลครับพี่
เรามีซ้อมอย่าลืมเรามี
อันนี้เราต้องเดินไปหาเขาเหรอ หรือว่าเขาจะ
อ๋อโทษทีโทษทีโทษทีหรือโทษทีโทษที
แหลม
พี่กึม
อ่า คุยกันมาหรือยังครับคุณผู้หญิง
ยังไม่ได้คุยเลยครับตมก็เข้ามาเลย
เอ้าแล้วสิ่งที่ผมถามคุณไปอ่ะ คุณตอบได้หรือยังอ่ะ น้องผมไปทำอะไรผิดขนาดนั้นอ่ะ ที่ต้องให้น้องผมไปกราบคุณอ่ะ
เอาจริงๆนะตรงนั้นหนูไม่ได้บังคับให้น้องกราบค่ะ แต่ด้วยที่ว่านะตรงนั้นพื้นที่ที่ในเหตุการณ์มันมีหลายบุคคลที่อยู่ด้วยแล้วก็เหมือนยุยงอยู่ด้วยค่ะ แต่ขอไม่พ่วงแล้วก็ไม่ระบุถึงบุคคล
ต้องบอกให้เขาระบุนะ
ดังกล่าวอะค่ะ แล้ว
พี่กึมไม่ขอระบุเลย
อ่า ไหนระบุมาเลย
ไม่ระบุก็ไอ้นี่เลย
จะเป็นทางประชาชนแล้วก็จะเป็นทางหมออะค่ะ ที่อยู่
เดี๋ยวตอนนี้ผมคุยกับใครอยู่อ่ะ ผมไม่เห็นใครเลยอ่ะข้างหน้าผมอ่ะ
โอ้ย
ม่อนไปคุยข้างหน้า
กระซิบแล้ว
ที่มาแล้วก็ได้
เยี่ยมหมอเกาด้วยเหรอ
หนูลูกพี่
เป็นงานอยู่นี่หว่า
เฮ้ยกล้าโอ้ย
ครับ ระบุมาเลยครับ ใคร
ตรงนั้นมันจะมีหลายบุคคลค่ะ มีประชาชนที่
ไม่ดิ
วิ่งเข้าวิ่งออก
มานี่ดิมา
อาจจะมีทาง
เป็นไร
หมอด้วยค่ะ
มืดอะไรมานี่ดิ
ทำ
มานี่ดิ
ซื้อขายข้างนอกอยู่
มานี่ดิ
ซื้อขายแบบว่าจะเป็นพวกกล่องหรือต่างๆของเขาอะค่ะ แล้วเขาก็เลยมาอยู่แซวมาอยู่ชงนะตรงนั้นด้วย
อ้าวแล้วทีนี้เขายุยงแล้วทำไมคุณต้องทำตามอ่ะ คุณเป็นใครกับเขาอ่ะ
จะตีที่นู่นที่นู่นจะตีแล้วบอกนะ ปรับกล้องอย่างวันกล้องอะไรกล้องเป็นอย่างงี้ดิกล้องมันแบบมันแสงมันไม่เข้าไงมันแบบว่า
กับเขาครับ
อ้าวแล้วทำไมคุณต้องแบบสั่งน้องผมให้ไปทำอย่างนั้นอ่ะ
จริงๆ หนูไม่ได้มีเจตนาที่จะสั่งหรือ
อ่ะเดี๋ยวน้องผมเล่ามานะ คือน้องผมบอกว่า อ่ะผมขอไปเปลี่ยนชุดได้ไหมที่ไม่มีโลโก้ SMD อ่ะ แล้วคุณบอกว่าทำชุดไหนต้องกราบชุดนั้น นี่มันคืออะไรครับ
ตอนนั้นหนูไม่ได้
เฮ้ยผมยาวแล้วว่าจะตัดผม
ห้ามให้น้องไปเปลี่ยนครับ แต่หนูแค่พูดว่า หนูแค่บอกน้องว่าระหว่าง
ไม่เคยเปิดกล้องเล่นขนาดนี้เลยเนี่ย
ก็แล้วแต่นะ ก็พี่ก็ยังโกรธเองเหมือนเดิม พี่ก็ยังงอนอยู่เองอยู่นะ หนูไม่ได้ห้ามน้องเลยครับ
สาธุก็
ไอสลิปเองได้พูดไหม
พูดอยู่เหมือนเดิมครับว่าผมใส่ชุดไหนก็กลับชุดนั้น
โอ้ย
เอาความจริงน้อง
จริงครับพี่อันนี้ผมรับประกันได้
นี่ครับ
อ่ะยังไงต่อครับ
มากึ่มมือผมให้พี่กึ่มเป็นบอสเลย
หนูบอกว่าก็แล้วแต่ครับถ้าพี่ก็ยังโกรธเองอยู่เหมือนเดิม แล้วตรงนั้นมันก็อย่างที่ว่าครับบุคคลที่สามเขาก็ได้ชงว่าแบบเออเนี่ย ก็เป็น feel เหมือนเขาน่าจะเข้าใจผิดด้วยครับว่าคิดว่ามันจะเป็นแบบเชิงชู้สาวเขาก็เลยแซวแบบว่ากราบเลยกราบเลยอะไรอย่างนี้ครับ แล้วเขาก็ถามว่าถ้าอยู่เลขอะไรหนูก็เลยบอกไม่รู้เดี๋ยวหาให้แล้วก็ น้องก็โกรธหลังจากตรงนั้นมันก็จบหายแล้วก็น้องก็ขำด้วยครับ เพราะหนูก็ไม่ได้คิดว่าน้องจะจริงจังนะครับก็คิดว่าน้องขำด้วยเหมือนกัน
อ่า
ว่าน้องเล่นหนูก็ไม่ได้รู้อะครับว่าน้องคิดยังไงหนูก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีเรื่องใหญ่หรืออะไรอย่างนี้ด้วยครับ
คนอื่นเขาขำด้วยไหม
เพราะจริงๆอะเพราะว่าถ้ามันไม่ได้มีตรงนี้ครับ
พี่เกิมไม่ต้องคุยอะไรเยอะแล้วบอกไปเอาตังค์แล้วเอาตังค์เลย
คุยเรื่อง
พี่เกิม
มันเสียเวลาแล้วพี่
เสียเวลาแล้ว
แล้วคุณพร้อมแบบพร้อมโดนกระทืบไหมครับ
ไม่พร้อม
พี่แบบ หนูขอฟังทั้งหมดก่อนได้ไหมอ่ะหนูไม่ได้มาฟังตั้งแต่ตอนแรกอ่ะหนูไม่รู้เรื่อง
ให้เขาไปเล่ากันเองเลยก็ได้
ให้เขาไปบอกกันเองเลย
วันเกิดวันจัดคุย
โอเค
คุยวันเกิดวันจัดคุย
ครับ คุณพร้อมไหม
ไม่พร้อมจริงๆค่ะพี่เพราะว่าเรื่องตรง
อ่ะไม่พร้อมแล้วทำไงครับ ไม่พร้อม
ที่มันมีมาตรงนี้ได้ เพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องจากการทะเลาะเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวจึงมีเรื่องน้องเข้ามาเกี่ยวด้วยอะครับ
ไม่ ไม่เกี่ยวนะครับ เอาคุณอย่าลืมนะ คุณให้น้องผมอ่ะ ที่ใส่โลโก้ SMD อ่ะ ไปกราบคุณอ่ะ มันเหมือนเอาพวกผมอ่ะ ไปกราบคุณด้วยอ่ะ
แล้วทำไมม่อนไปพูดอย่างนั้นอ่ะ
หนูไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นพี่
หนูไม่ได้มีเจตนาแต่เขาคิดแบบนั้นแล้วทำไมหนูไปพูดอย่างนั้นอ่ะ
พี่ปอน
ทำไรเกรงใจคนอื่นมาครับ
เขาบอกว่าเราบอกว่าเขาไปคุยกันก่อนเขาไม่คุยแล้วเขามาถามเขาได้
ไอ้หลุย เอา AD มาดิ539ขอเพนได้2 อัน
โหลใครไม่มีก็บอกกูมีเต็มล็อตเลย ใครมีบอก
เอาแล้วเราไม่พร้อมแล้วเราต้องทำไงครับ ไม่พร้อม
เดี๋ยวให้
ตรงนี้หนูขอโทษด้วยจริง ๆ ครับพี่ เพราะว่า
ไม่ได้
ไม่ได้
กระซิบนะกระซิบนะ กูไม่มีกูพูดอันนี้พูดเอานี้
มันจะซีเรียสตรงนี้แล้วก็หนูก็ไม่ได้คิดว่าน้องจะ
อย่าแทงนะพี่
เอาจริงนะมันไม่มีหรอกเว้ยให้ใครเขาไปกราบกันขอโทษอะไรอย่างเงี้ย
เพราะหนูก็คิดว่าน้องเล่นด้วยค่ะเพราะตอนนั้นน้องก็หัวเราะไปกับ
อย่าแทงนะอย่าแทงนะ
แล้วผมได้เล่นด้วยปะล่ะ
ระวังเขามีโปรเทคนะ
กระดูกพี่ปอน
ปอนก็
เอาอะไรเนี่ยมันเหมือนเหยียบหัวกันอะ
อันนี้ก็ถูกพี่ปอน
งั้นก็ต้องเนี่ยมีค่าเสียหายหน่อยอะคำพูดมีราคาทีหลังจะได้ไม่ต้องทำอีก
สูตรมีราคาเหมือนกันครับจะใช้ไงดี
ถูกครับด้านหลังมันเขียนว่าอะไรอ่ะ
มีราคาไม่มีราคาแน่สั่งทำมาเนาะ
เฮ้ยพี่ซอ
พูดใครพูดอะไรเอ้ย
อย่าแหลม พี่ซอพี่ซอพี่อย่าแหลมพี่พี่ซอ
โทษทีเนาะครับครับครับพี่
ครับพี่ครับครับ
ต้องขอโทษด้วยจริง ๆ ครับตรงนี้ ขอโทษมากๆ
ผมรับคำขอโทษเป็นเงินได้ไหมครับ
ขอโทษแล้วหัวเข่าน้องผมมันหายเปื้อนฝุ่นปะล่ะก็ไม่นี่
เย้เอาว่ะคือไอ้อาวุธมาแล้วซ่าจัดเลยอ่ะตอนนี้ไอ้บีอะคือไอ้
เพราะจริงๆพวกหนูก็ไม่ได้พร้อมหรืออะไรให้พวกพี่ๆเลย
อันนั้นมันเรื่องของคุณครับ
สักห้า
พร้อมไม่พร้อมอะ
พี่เกิมสักห้าไป
หลุยเหรอ ใครเนี่ย
ครับ ตามที่น้องผมพูดเลยครับ 5M
อะไรนะ เนี่ยเอ็งวิ่งข้ามไปแล้วเอ็งไปซื้อคุกกี้ตรงนั้นอ่ะ200เอง
กดแก๊งหญิงด้วยดิอาวุธ
5M พี่เอาวันไหนครับ
เราสะดวกให้วันไหน เราสะดวกวันไหน
พี่ให้พี่ขอเวลา5 วันได้ไหมครับ หรือว่าพี่สะดวกวันไหน
ให้3 วัน
3 วันนับตั้งแต่วันนับเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมครับ1 2 3
ได้ครับพรุ่งนี้ได้ครับ
พี่จูดี้แล้วไอ้พวก
เราตั้งแต่วันพรุ่งนี้
ตัวไอ้พวกตัวยูอะพี่
เอาตัวยุ
เอาตัวยูนะพี่
ไม่รู้อ่ะ
พี่พูดดิพี่พูดดิตัวยู
พี่พี่ลองให้หลุยพูด
ถึงวันที่5ใช่ไหมครับ
บอกเลยต้องบอกพี่กึ่มว่ะ
ใช่ครับ3 4 5
เขาบอกว่ามีหมอ
ห้าไม่เลยเที่ยงคืนนะครับ
พี่กึ่มพี่กึ่ม
โอเคครับ
ถึงตัวแหลม
พวกเนี้ยพวกตัวยุอ่ะ
ตัวยุอะ
แล้วคนที่ยุอ่ะ คุณจำได้ไหม
เดี๋ยว
เขาบอกมาว่ามีหมอด้วยพี่หมอคนไหน
จำ
บอกได้ไหมอ่ะ
ครับ แต่ก็เอาให้มันเป็นแค่ที่พวกหนูก็ได้ครับ
เอา
ไม่บอกกระทืบนะ
อันนี้คุณปกป้องมันอ่ะปกป้องคนทำผิดเหรอ
งั้นพี่เอาเต็มเลยพี่
อันนี้คุณปกป้องหรือมันไม่มีอยู่จริงครับ คนยุคุณอ่ะ
หนูไม่ได้ปกป้องค่ะ แต่ว่าอยากให้มันเคลียร์จบที่ระหว่างหนูกับน้องอะค่ะ เพราะว่าเมื่อวานหนูกับน้องก็คุยกันจบไปแล้วหนูก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีเรื่องมาใหญ่ถึงตรงนี้
อ่ะถ้าคุณไม่บอกก็ 10M วันที่5ไม่เลยเที่ยงคืน 10M
เยี่ยแบบไอ้เหี้ย
ยังไงม่อน5หรือจะ10
เพลงอะไรวะนะ
เพราะหนูจำไม่ได้จริงๆพี่ เพราะว่ามันเพราะด้วยความที่ว่าเขาก็เปลี่ยนกันไปด้วยอ่ะหนูไม่ได้
แก๊งอะไรครับ
รู้จักไหมหนูรู้จักไหม
ไม่พี่ขอพูดหน่อยเขาบอกว่ามีหมอด้วยอ่ะพี่หมอคนไหนอ่ะชี้ได้ไหม
จำไม่ได้ค่ะจริงๆอันนี้หนูจำไม่ได้จริงๆครับ
ไม่แล้วคือหนูไม่รู้จัก หนูไม่รู้จักใช่ไหมหรือว่าหนูรู้จัก
หนูไม่รู้จักค่ะพี่หนูไม่รู้จัก
ไม่รู้จักแล้วเขามาพูดอย่างนั้นได้ไงอะ
ไม่เอาอย่างนี้นะครับไม่รู้จักกันไม่ทำตามกันทำไมครับ
Let's go Let's go
แล้วถ้าเขาสั่งให้คุณไปตายคุณจะไปไหมเนี่ย
ไป
เบาพี่ปอน
อันนี้เขามีตัวตนจริงไหมเนี่ยพี่มโนขึ้นมาเนี่ย
เฮ้ยมีแต่เก่าๆนี่หว่า
ยังไงครับ
บอกมาคนก็ต้องรู้นะครับว่ามีหมอ มีคนนั้นคนนี้ เขายุคุณนี่คุณต้องจำได้นี่แม่ทำแบบใส่ซื่อแบบนี้ครับ
ไว้หน่อยได้ไหมครับ เวลามีไม่มาก
แป๊บนึงนะคะพี่หนูขอคุยส่วนตัวแป๊บนึง1 นาที
เด็กน้อยไร้เดียงสาเนาะ
ช้าช้าช้านี่โดนอะไรพี่เกิมบี
ม่อนอยู่ไหนอะไอ้ม่อนม่อนมานี่
อะไรนะ
ช้านี่นาทีเท่าไหร่พี่ชาย
นาทีละแสนพอเนาะ
เวลามีค่าด้วยนี่
โอเคพี่โอเคพี่
ฝาดสิไม่ได้
ตัวลุย XD แหลมอะ
มานี่มานี่
ไม้ 5-4 คนอยากตีหัวคนไว้
เย้อะไรครับเมื่อกี้ยังแพ้กูอยู่เลยนะหน้าแลนด์อะคนเยอะด้วย
แกไม่ล่ะพี่ชาย
ไม่เอาครับ
ไม่มีหรอก
ไม่กล้ากระเสียไม่ได้
ไม่คนรู้จักทั้งนั้นแหละพี่
ใช่
พี่เกิมพี่เกิม
ฟอสมึงเหยียบหัวพี่
พี่ยาวอะพี่เกิม
ขอโทษทีพี่
ไม่นะ
ของกูเลยเหรอ
มานี่พี่มา
เห็นไหม
เอาสวัสดีครับฟอร์ดไม้มดคิวสวัสดีครับ
ครับหลุย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เป็นฟอนต์หมัดป่าไปก่อนนะ
สวัสดีครับฟอสไม้หนึ่งซีริวครับสวัสดีครับนักแข่ง
ครับเป็นไรกันอ่ะ
อยู่ในเมืองได้ถือแค่บู
ไม่ได้
ในเมืองได้ถือหมัดเนี่ยงง ได้ถือพวกอันเนี้ย
กูเก็บแล้วไง
ใช่หรอ
แล้วพี่ว่าไงกับซ้อมเนี่ย
มีตอนเรียกคนอื่นเขาวุธกูควักถังน้ำมันครัว
ซ้อมกันปะ หลังคุยนี่เสร็จอะหลุยหลุยไปไหนวะหลุยหลังคุยนี่เสร็จจะไปซ้อมมันอะ
ก็ไปซ้อมไง
เออไปเดี๋ยวไป
แก๊งแตกแน่
เฮ้ยนายกไปไรเดี๋ยว
หนึ่งนาทีแล้วนะครับ
ถอยพี่ถอยถอย
นาทีละแสนนะครับพี่
หนูมาแล้วครับ
ครับ อ่ะสรุปยังไงครับ
เขารู้ว่าเป็นหมออยู่แต่เขาไม่รู้ว่าคนไหน
งั้นก็ 10M นั่นแหละครับ ตามที่ผมบอกอะ
มีประชาชนด้วยนี่
ขอโทษครับ
ถ้าเกิดชี้ตัวไปให้ผมไม่ได้อะก็ 10M
อ๋อไม่ครับ
ยังไงอ่ะ
มาแล้วค่ะเฟ
โคตรชอบเลยเวลา feel กดผู้หญิงเนี่ยกูชอบมากเลย
ไอพี่
รู้สึกแบบว่าชอบอะกดผู้หญิงเนี่ย
เพื่อนมันหรือเปล่าพี่ถามมันดิแก๊งไหนอะมันบอกมันไม่อยากเอ่ยบุคคล
แล้วบอกพี่สกายส่งข่าวสารไปต่อดิกระซิบเนี่ยบอกส่งข่าวสารบอกพี่กึ่มดิ
บอก
พี่เกิดมีพวกประชาชนด้วย
แล้วหนู
คนหนึ่ง
ที่เขาบอกไม่อยากเอ่ย
เอ้ยแล้ว
เอ็มใช่ไหม
แล้ว
พี่แล้วถ้าแบบ
แล้ว คุณมาก่อน
พูดก่อนเลยครับ
แล้วที่น้องเขาบอกว่ามีประชาชนด้วยมีแก๊งด้วยนี่คือเอ่ยไม่ได้เลยครับ
ที่บอกไม่อยากเอ่ย
เขาบอกเขาไม่รู้จักอ่ะพี่ต้องลองถามเจ้าตัวดูอ่ะแล้วถ้าสมมตินะอันนี้คือในมุมมองของหนูถ้าตามตัวมาได้อย่างเงี้ยแล้วค่าเอ็มเท่าเดิมไหมคะ
และมันมี
ตามยังไงครับบอกไม่รู้จักอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นหมอเราก็แค่ไปถามก็ถามคนที่น้องเขารู้จักอะค่ะ
ไม่ครับไม่ครับผมถามนิดนึงว่าจะตามยังไงครับในเมื่อบอกไม่รู้จัก
หนูก็ไม่รู้เหมือน
ตอนที่ยืนคุยไม่เจอใครเลย
ก็ย้อนกลับไปถามตรงนู้น
หมอไม่ได้มีคนเดียวนะครับ
ก็หนูจะไปถามก็ให้น้องเขาไปถามมาพี่
เอางี้ผมสรุปง่ายๆเลยอ่ะ10M 1 อาทิตย์
โอเค10M
1 อาทิตย์ครับ
โอเคค่ะไม่เกิน11เที่ยงคืนนะพี่ไม่ใช่ดินั่นมัน10 วัน
วันที่9ครับเที่ยงคืน
วันที่9โอเคครับโอเค
ต้องไปทำเรื่องกับสภาด้วย
โอเคครับให้น้องไปทำเลยครับพี่
เดี๋ยว
ไม่มีอะไรแล้วนะครับ
เดี๋ยวถ้าเรื่องถึงสภานี่มันต้องตีกันแล้วนะ
ไม่มันคุยกันได้พี่เรื่องเงิน
เฮ้ยมึงจะพูดไปถึงสภาเนี่ย
มันทำได้มันทำไม่ได้เฮีย
มันทำไม่ได้พี่
หรอ
อ่ะเอาตามนี้แล้วกันวันที่9
โอเคครับ
ได้ครับ
โอเคครับไม่มีอะไรแล้ว
มึงจะไปเรียกไปหาสภาอีกทำไมอ่ะ
โอเคครับขอบคุณครับขอโทษด้วยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่แป๊บนึงผมอยากถามว่าแล้วคนไหนคนให้น้องผมกราบอ่ะยกมือได้ปะกราบน้องผมคืนได้ปะ
จริงๆกราบเพื่อนผมคืนหน่อยดิ
แค่น้อง
แล้วเดี๋ยวผมลดให้ครึ่งนึง
ให้เขาไปใส่ชุดมาด้วย
แล้วไปใส่ชุดแก๊งมาแล้วมากราบน้องผมคืนอ่ะเดี๋ยวผมลดให้ครึ่งนึง
ม่อนไป
จะเป็นเกาะแก๊ง
yes
แป๊บนึงนะกูเหมือนกัน
ใส่สูตรมาเลยก็ได้ครับ
ขอแบบเต็มยศเลยครับ
ไปเปลี่ยนมาไปม่อนไปเปลี่ยน
ตอนนั้นไอลิสใส่สูทเหรอ
อาวุธเรายังไม่มีเดี๋ยวเขาก็ตีแล้วหรอก
ใช่
หลุยก็
ต้องกลัวปะล่ะ
พี่ในค่ะ
ไม่พี่ไม่มีรถอ่ะไปกับพี่เนียได้ไหมรถพี่เนีย
พี่เกมบอกไปได้ให้เวลาไม่นาน
yes นี่แหละ
พี่มาแบบ
ฟาร์มกับผู้หญิง
ถ้า 4:45ยังไม่มาเดี๋ยวเพิ่มเป็นเท่าเดิมนะ
ยูมีรถอยู่ไหน
ตบผู้หญิงตีหมา MD ชอบ
แล้วมึงก็ไปตามตัวไอ้เหี้ยโฮมเอ็นมาด้วยนะไอ้เหี้ยหัวแดงเสื้อขาวอ่ะ
ไอตัวในทวิต
ตบตีแมว
มันแหลมเลยพี่มันแหลม
ตีผู้หญิงนี่
แก๊งอะไรอะ
MD
ไม่รู้
จบ
ไอ้เหี้ยแม่งมึนจัด
แล้วพี่ลองถามผู้หญิงได้ปะว่าใคร
ยังไงแก๊งเราจริงจริงจริงไม่งั้นถ้าไม่ใช่
เพื่อนเขานั่นแหละ
ถ้าไม่ใช่เพื่อนเขาเขาคงไม่แหลมขนาดนี้หรอก
ชื่ออะไรอ่ะ
โฮมเอ็นนะที่ชื่อทวิตโฮมเอ็นอะ
ที่มันตอบครับผม
หัวแดง เป็นผู้ชายอ่ะ
ที่บอกว่าไอ้ทำไมต้องไปหา
ไอ้หนู
ตอบกับทวิ
ดูน้องมันก่อน
ใครวะโอเว่นมั้ง
อันนี้พี่ชายชื่ออะไรเนี่ยพี่
เดี๋ยวพี่มานะทุกคน
ชื่อเดิมครับ
ก็ชอบเลย
ได้อยู่ในเหตุการณ์ไหมเนี่ย
ก็ไม่ได้อยู่นะครับ เอามา
ไอ้หนู
เตะหมาดาว
คืออาเนี่ยเคยเป็นสารวัตรอยู่ที่กองปราบ
ใครพูดอะไรวะ
ฮะ
อาเนี่ยมีเละลูกน้องอยู่ที่เพชรบูรณ์
เออวันนั้นทำเสียงอ้วนมารับบาร์กูที่อย่างมึนอ่ะดูดิอ่ะยังกับบางไปเขาบอกว่าเดี๋ยวรับเองจริงไอ้เหี้ยทำเสียงอ้วนแล้วบอกว่าหัวเหลืองกูไปดูย้อนหลังมา
มีเรื่องอะไรกัน
ไอ้เหี้ยรับกู
โอ้ย
คือที่เป็นซุ้มอยู่ที่เพชรบุรีเนี่ยนะ
เอ้ย
อาเนี่ยสั่งปิดหมด อาเนี่ยบอกว่าไอ้หนู เอ็งเนี่ย มีบ่อนมีซุ้ม
พี่ชายอะลุกขึ้น
พี่หมึกมาเหรอ
ไปดีขึ้นมาพี่ชาย
ไหนพี่หมึกอ่ะ
เหลือเวลาอีกแค่2 นาทีนะครับ
มา
มาหรือยัง
มาแล้วพี่ชาย
ไอ้สลีปออกมาดิ มาข้างหน้า
กาชามาเดี๋ยวเติม
ทำการแสดงนะครับ
ไม่กดเลยใช่ไหม
ไม่ต้อง ก็นะครับทีหลังจะได้ไม่ต้องมาทำคนอื่นอีกเพราะผมไม่เว้นเพศชายเพศหญิงไงเท่าเทียมกันหมด แต่คิดว่าเป็นผู้หญิงแล้วพวกผมจะไม่กล้าทำแบบเนี้ย
yes yes
แค่นั้นแหละครับ แล้วก็7 วัน 5M เอาแค่นั้นแหละ จะเอา3 วันเหรอ
7 วัน 7 วันนั้นมา 10M
เขาขอ
กี่วันนะคะ7 วันใช่ไหม
เอา7 วัน
3 วัน
ไม่7 วัน 5M ก็พอ
แต่ตอนแรกเขายังตอบเราได้เลยพี่ 5M 3 วัน
ใช่เขาตอบไปแล้วนะ3 วันอะ
สุดแล้วแต่เลย
ไม่ดื่มนะ
ฮะแล้วแต่พี่กึ่มเลยพี่
ก็เอาตามที่ว่าเนี่ยครับ7 วันนั่นแหละครับ วันที่9 5M
รับข้อเสนอไหม
ครับ
ครับงั้นก็แยกย้ายแล้วครับ
ขอเบอร์ติดต่อเขาด้วยดิคนหนึ่งอะ
คือผมขอเขาไว้อะ
ไม่จำเป็นต้องขอเบอร์หรอกหลุยเพราะว่าเดี๋ยวเขารู้หน้าที่เขาอยู่แล้วอะ
เย้
ถ้าถึงวันอะ
จริงครับพี่
ใส่พี่ใส่ <laughs> นี่แหละ วันที่กูครบกูจะได้เชกหัวทุกแก๊ง
งั้นแยกย้ายเลยครับ แยกย้ายกันเลย
ครับขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับครับ ไปไปไปเราไปซ้อมดีกว่า